าวคนนี้ค่ะ ก็เป็นสาววัยใสที่แบบว่าสดใส
อืม
ยามแรกรุ่นนี้อาจจะเลยแล้วนะ <laughs> อาจจะเป็นวัยใสรุ่นเดอะนะคะสำหรับ T-Skirt นั่นเองค่ะ
ครับ
ที่แว่วๆมาว่าจะมีการรวมตัวกันของเหล่า T-Skirt นะคะ เอาใจสาวก Gen X กันนะคะ เร็วๆนี้แต่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบแบบไหนต้องไปติดตามกันค่ะ
ครับ
ไม่เท่าไรหรอกไม่เท่าไรหรอกงานเนี้ยสักเท่าไรจะสักเท่าไรก็อยากรู้
นี่แหละค่ะ คงจะยังคุ้นหูนะคะ พี่เจี๊ยบคุ้นไหมคะ
ท่อน ท่อนฮุกครับแหม
ท่อนฮุกนะคะ
รู้จักดี
เออ กับเพลงนี้
ถ้าพูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยยุคสักประมาณสักหลายปี สิบ ปีขึ้นนะ
เออ เราไม่พูดถึงอายุแล้วกัน
อ่ะก็ต้อง ก็ต้อง T-Skirt แล้วล่ะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าวัยของศิลปินเนี่ยจะเพิ่มขึ้น แต่ความสดใสก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะสำหรับสามสาว
ครับ
T-Skirt มาอัสมา จอยดวงพร และกิ๊ฟท์ ธิติยาค่ะ ที่ไปร่วมงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตร้อยเพลงรักที่หายไป ในฐานะศิลปินร่วมคอนเสิร์ตนะคะ ซึ่งทั้ง สาม คนก็เผยให้ทีมข่าวบันเทิง Spring News ให้ฟังนะคะ ว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะที่จะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง
ครับ
ซึ่งถือเป็นการครบรอบการขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะของพวกเขากันเลย ส่วนเรื่องเต้นเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะคะ งานนี้เพลงดังขาขยับทันทีค่ะก่อนจะพูดถึงคอนเสิร์ต
ครับ
reunion ที่แฟนๆ หลายคนเรียกร้องนะคะสามสาวก็บอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยรับรองว่าได้สนุกกันอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอเล็งเป็นแบบ MEET and GREET ก่อนแล้วกันค่ะ
ครับ
ดีใจค่ะ ดีใจเสมอแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเราโชคดีอะค่ะที่เป็นหนึ่งในศิลปินที่ได้
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาบนเวทีครั้งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ชอด้วยแล้วก็ทีมงาน Green Wave แล้วก็รวมถึง A-Time Showbiz ด้วยเนาะ
ใช่
ที่ให้โอกาสพวกเราสามคนได้กลับมามอบความสุขให้กับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แก๊งนี้แก๊งแม่บ้านสามแม่ครัว
แก๊งนี้แก๊งแม่บ้านสามแม่ครัว แต่ถามว่าไหวไหมอย่าอย่าได้เปิดเพลงชุนนะคะ
ค่ะ เพราะว่าเอาเอาจริงๆแล้วก็มีการ firm หน่อยนะคะมีเริ่มไปออกกำลังกายมากขึ้นนะคะเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
อืมค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ รีไหมคะกิฟต์
เคยรีมาทีนึง <laughs> เคยรีมาทีนึงก็เดี๋ยวอยากรีอีกรอบอะไรอย่างงี้ก็ก็อยากอยู่อะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่เดี๋ยวก็คงต้องติดตามแป๊บหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ ปีหน้าปีหน้า